สวัสดีค่ะขณะนี้คุณกำลังอยู่กับแม่พึ่งและ X News นะคะ รายงานจากคริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่คริสตจักรแห่งการสร้างสาวกพระคริสต์เพื่อการพลิกฟื้นประเทศชาติ
ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนรวมเปล่งเสียงไปทั่วฟ้าจดแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์ แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่า
ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มานมัสการและยกย่องพระเจ้าร่วมกับเราในเช้าวันนี้นะคะ หลังจากเสร็จสิ้นการนมัสการและเทศนาแล้ว ขอเชิญทุกท่านอยู่ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับเรานะคะ หลังจากนั้นเราจะมีการพูดคุยหนุนใจกันตามกลุ่มต่างๆ และเรียนพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันค่ะ พี่น้องคะทุกปีเราจะมีค่ายสายใยรัก เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ใช้เวลาร่วมกับพี่น้อง 3 วัน 2 คืน บรรยากาศค่ายปีที่แล้วสนุกสนานมากและเราก็ได้รับพระพรอย่างมาก ในปีนี้ค่ายของเราคือสนิทสนมกับพระเจ้า ในวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคมที่เบลวิลล่านะคะ
Intimacy with God.
สนิทสนมกับพระเจ้า
Intimacy with God.
สนิทสนมกับพระเจ้า
How to have intimacy with God.
ทำยังไงถึงจะสนิทสนมกับพระเจ้าครับ
ไปเรียนรู้กันในค่ายครับ
I'm going to camp. What about you? Come along and enjoy intimacy with God.
10 ถึง 12 กรกฎาคม
10 ถึง 12 กรกฎาคมนี้
English translation available.
หนุนใจให้พี่น้องไปค่ายด้วยกัน ลงทะเบียน 1,700 ถ้าใครไม่มีเงินก้อนก็ผ่อนจ่ายกับคุณทเวศก็ได้ค่ะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าค่ายนี้โดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าค่ายนี้ดีแค่ไหน อยากจะชวนเธอไปไหมไปค่ายด้วยกัน อย่ามัวแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม วิทยากรค่ายนี้เขาดังสุดๆ แม่เอ๋ยอยากบอกจังเลยถ้าพลาดจะเสียใจนะ ไปค่ายอื่นจะได้ยินเสียงสาวสาวบ่นบ่นบ่นและหน้างง แต่ค่ายนี้จะได้ยินพระเจ้าบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บรรยากาศของการรับพร ลงทะเบียนกินนอน1,700เท่านั้นที่เบลวิลล่า รีบสะสมวันนี้ไปค่ายจะได้ ลาลา 10 ถึง 12 กรกฎาคมเวลาเธอแลกพระพรแต่ตอนย้อน ใจคงสุขล้น ถ้าหากค่ายนี้เราโดนพระเจ้าบอกรัก ค่ายดีอย่างนี้ไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนละดี ไปค่ายอื่นจะได้ยินเสียงสาวสาวบ่นบ่นบ่นและหน้างอ แต่ค่ายนี้จะได้ยินพระเจ้าบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บรรยากาศของการรับไฟ เตรียมเปิดใจเอาไว้พระเจ้าตรัสเมื่อใดก็จะได้ยินนะ ยอมจำนนพระเจ้าวันนี้และคุณจะรู้ว่า ค่ายนี้ดีนักนะเพราะเป็นเวลารับพระพรแต่ตอนย้อน อย่าลืมสมัครค่ายนะคะ ถ้าไม่มีเงินก้อนก็สะสมได้ที่ธนาคารสายใยรัก
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการอดอาหารอธิษฐาน 40 วันเผื่อค่ายนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกคนที่กำลังอดอาหารอยู่ และเราเชื่อว่าค่ายปีนี้เราจะได้สนิทสนมกับพระเจ้าอย่างจริงๆจังๆ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย